สวัสดีเจ้าทุกๆคน ไปวันนี้มากินข้าวด้วยกันเจ้าข้าวตอนมาเจ้านี่ข้าวตอนยำหิวหิว <laughs> น้ำพริกอ่องนะเจ้าปะแตงผักสลัด อันนี้เป็นวันนี้มากินเส้นนะเจ้ากินเกาเหลาเจ้า ถ้วยใหญ่ๆเกาเหลาลูกจีนเจ้าทำเองเจ้าซื้อลูกจีนมาที่บ้าน ข้าวสวย วันนี้กินข้าวสวยนะเจ้า ไป ทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกๆคน มากินด้วยกันเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยินรักคนเมืองเหนือนะเจ้า น้ำพริกอ่อง ผักมีเยอะก็เลยตำน้ำพริกอ่องอันนี้วันนี้มากินเส้นนะเจ้ากินเกาเหลา เกาเหลา เกาเหลาลูกชิ้น ชิ้นจัดเต็ม ทำเองเลยเจ้า ลูกชิ้นซื้อมา เกาเหลาต้มยำ พริกอ่องตำแล้วใหม่ๆ กินข้าวสวยนะเจ้าวันนี้ คนสวยต้องกินข้าวสวย ใครว่าสวยว่าเอง ใครว่าเธอสวย ฉันว่าเอง คนอื่นไม่สวยเราสวยคนเดียวหรอก คั่วถั่วใหม่ๆ ถั่ววันก่อนคั่วหมดไป คั่วตะกี้ หอม แต่เจ้าตื่นตี ตีห้า นี่เข้าไปวัดเจ้าต้มไก่ ซื้อไก่บ้านมาตัวเนาะ ต้มไปใส่บาตรวัด นี่ไปวัดไปวัดมาเต็มพรรษา <laughs> กูปีเนี่ย เราจะไปทุกทุกทุกศีล ของช่วงเข้าพรรษานะ ไม่ได้ขาดเลย ช่วงก่อน วัดเปิดปิด วัดปิดเพราะว่า เปิดมีงานศพเนาะมีอัน คนแก่เปิ่นตาย แต่ว่าเปิ่นยังบ่ทันได้ตรวจ โควิดถึงเตี่ยเปิ่นอยู่ในช่วง อยู่ในช่วงที่กำลังตรวจอยู่เนาะยังไม่ได้รู้ผลยังไงเปิ่นเอาศพมาไว้ที่วัด สวดไปสองคืน <laughs> ตอนหลังตั้งโรงพยาบาลแจ้งมาว่า คนที่ตายเป็นโควิด ของเราก็เลยปิด ปิดสิบสี่วัน หอม หอมอันถั่ว ใส่พริกป่นพริกป่นแล้วก็คั่วเอง คั่วเองปั่นเอง กินเกาเหลาด้วยกัน มีแต่ถั่วงอกกับ <coughs> ถั่วฝักยาว ผักอึ่ง ปลูกถั่วฝักยาวไว้ในบ้าน ออกฝักมาหมดตอมเต็ม ใครจะไปกิน ตอนก่อนหว่านผักก็เหมือนกันอะ หว่านปุ๊บฝนตกลงมาเหมือน มันก็งอกเหมือนกันนะตอนใหม่ๆอ่ะ ตอนหลังมันหายไปในหมดหมดเดี๋ยวมันงอกนะ เดี๋ยวหว่านทำไม ตรงนี้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆก็หายไปหลายคนนะจ๊ะ อันที่ก็ไปหาในคลิปเก่าๆ เปิ่นก็ยังบ่มาจ้ะ บางทีเปิ่นก็มาแต่เขาบ่หันคลิปเปิ่นก็มี บางคนเปิ่นไปเอาช่องที่สองมามาหาเฮาแล้วก็เวลาเฮากลับไปหาตรงช่องมันบ่ได้ ซอกหาบ่ปะ ก็ก็ไปหาบ่ได้เหมือนกันนะเจ้า อย่างน้องใหม่อ่ะ พยายามจะไปเอาช่องช่องที่สองมาหากันเนาะ ที่เข้ามาหากันนะ เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันรู้จักมาเป็นเพื่อนกันใหม่อ่ะ พยายามเอาช่องช่องที่ใจอยู่มาหากันเพราะมันไปหากันง่ายดี เขากดตรงนั้นเขาก็ได้เจอเลยก็แต่นี่ถ้าเป็นช่องอื่นช่องที่สองของอย่างเงี้ยกดไปแล้วมันบ่มี ก็บ่สามารถไปหาได้แล้วก็เพราะเสาะหาบ่เจอ เขาก็ อันเกรงใจเปิ้นเนาะที่ไปเปิ้นมาหาเราแล้วเราบ่ได้ไปหาเปิ้นเนี่ยที่บ่ได้ไปหาก็เพราะเหตุเนี่ยจากสาเหตุเนี่ย บางทีเขาก็หาเปิ้นมาหาเขาคลิปสองคลิปน่ะ เขากลับไปหาเปิ้นบ่ได้เขาก็บ่ฮู้จะหาเปิ้นตรงไหนนะเจ้าอย่างเพื่อนเก่าๆเนี่ยเขาก็ยังฮู้เนาะอ๋อเปิ้นมาละอันนี้นี่เขาก็มากดหาไงอย่างเพื่อนใหม่ที่เขาบ่ฮู้ ก็บอกเพื่อนๆตัวนะเจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกๆคนด้วยนะเจ้า ก็ พยายามเอาช่องช่อง จริงอะมามาหากันนะเจ้าเนาะ มันจะได้ไปหากันง่ายๆนี่เราจะได้กลับไปหากัน ไปอิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะเจ้าเดี๋ยวเป็นกำลังใจกันทุกๆวันนะเจ้าเราก็จะเป็นกำลังใจกันตลอดไปนะเจ้าเนาะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า